GAT อังกฤษปี หกสิบสี่ ล่าสุดนะคะ มีอีกคำหนึ่งที่โคตรน่าสนใจเลยนะคะ แล้วก็จริงๆ ออกข้อสอบบ่อยมากนะคะ คำนี้มาเลยค่ะ คือคำว่า eradicate นะฮะ eradicate นะฮะคำนี้นะฮะพี่จะชอบให้จำกับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า root out นะฮะนะ root out นะฮะเพราะถ้าสมมุติว่าน้องๆดูนะ ดูที่ prefix suffix แล้วก็รากศัพท์ของมันเนี่ย e เนี่ยตัวข้างหน้าเนี่ย e มันมาจากคำว่า x เว้ยเออแต่ว่าพอมันมาอยู่ในคำนี้อ่ะมันก็จะมีกระบวนการอะไรลดทอนอะไรของมันไปนะ ซึ่ง e เนี่ยคำไหนที่ส่วนใหญ่ขึ้นต้นด้วย e เนี่ยขอให้รู้เลยว่ามีความเป็นไปได้ว่ามันจะมาจากอะไรคะ prefix x ซึ่งแปลว่าเอาออก exit อย่างเงี้ยทางออกเงี้ย x เนี่ย e เนี่ยแปลว่าเอาออกนะฮะส่วนคำว่า radic เนี่ยนะฮะรากศัพท์ของมันเลย radic เนี่ยมามันก็คือคำว่ารากเออ radic เนี่ยแปลว่ารากนะฮะนะต้นตออะไรประมาณนี้นะฮะ radic นะฮะเพราะฉะนั้น eradicate เนี่ยมันแปลว่าเอารากออกหรือก็คือที่พี่ให้จำว่า root out นะฮะแปลง่ายๆเนี่ยตรงๆเลยเนี่ยซึ่งคำนี้ก็ใช้ได้นะคำว่า root out เนี่ยเป็น phrasal verb เนี่ยใช้ได้ เพราะฉะนั้น eradicate root out เอาออก นี่จำได้ไหมจำง่ายไหมแต่ลักษณะเอาออกเนี่ยต้องเอาออกแบบถอนรากถอนโคนเลยนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่แบบว่าหยิบออกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันต้องกำจัดให้สิ้นซากแบบเอาให้มันแบบถอนรากถอนโคนให้มันไม่เหลือเลยนะคะเพราะฉะนั้น eradicate root out เอาออก ถอนรากถอนโคนจำแบบนี้ก็ได้นะฮะ eradicate root out เอาออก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 เออนะฮะถอนรากถอนโคนไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าน้องๆแบบอ่ะเอาสักตัวอย่างประโยคอันนึงที่เราอยากจะแบบให้เกิดขึ้นนะตอนนี้ เพราะว่าแบบอยู่บ้านแล้วจะตายอยู่แล้วนะคะนะเออ work from home บ้าง แบบว่าต้องเรียนแบบนะนะออนไลน์บ้างหลายคนเบื่อมากนะคะ Hopefully COVID nineteen will be virtually eradicated in Thailand soon อ่านะฮะประโยคนี้ก็แปลว่าหวังเอาไว้นะในใจลึกๆนะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยโรคนี้จะถูกกำจัดถอนรากถอนโคน เอาแบบให้หมดสิ้นไม่ต้องมีระลอกสี่ระลอกห้าระลอกหกอะไรอีกแล้ว ในประเทศไทยในเร็วๆนี้ค่ะเออหรืออีกสักประโยคค่ะ เขาบอกว่า we are determined to eradicate racism from our sport นะฮะจากวงการกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะมันอาจจะมีการ racism คือเหยียดชาติพันธุ์ เหยียดสีผิว เหยียดอะไรอย่างเงี้ยกันนะฮะเราก็ตั้งใจนะว่าจะกำจัดแบบถอนรากถอนโคนไม่ให้มีนะคะนะสิ่งนี้ในวงการกีฬาของเรา เพราะฉะนั้นเขาใช้คำว่า eradicate root out เอาออกนะคำนี้จำไว้ให้ดีๆนะคะ เจอในข้อสอบบ่อยมาก อีกสักที eradicate root out เอาออกถอนรากถอนโคนไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะ มีอะไรมา นำเสนอศัพท์อะไรดีๆ น่าสนใจและเจอกันค่ะ บ๊ายบาย